ตัวเลขที่มีอยู่ในวันเกิดของคุณ อาจไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ความหมายที่บ่งบอกตัวตน พลังที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดประตู สู่ศาสตร์แห่งดวงตัวเลข ที่จะเผยความลับในตัวคุณผ่านวันเกิด พร้อมแล้วหรือยังคะ ที่จะรู้จักตัวเองมากกว่าที่คุณเคยรู้จัก สวัสดีนะคะ มาต่อกับตัวเลขเล่าเรื่องกับมิลินต่อกันค่ะ วันนี้ถึงตัวเลข สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาถึงคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด กันนะคะ นักคิดนักสร้างสรรค์และผู้นำทางจิตวิญญาณ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้โดยไม่ต้องพูดออกมาแล้วก็ คุณเคยมีลางสังหรณ์แม่นยำจนน่าขนลุก และถ้าคุณเคยรู้สึกแตกต่างเหมือนเกิดมาเพื่อบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง คุณอาจเป็นหนึ่งในคนพิเศษที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด เลข สิบเอ็ด ไม่ใช่เลขธรรมดาเลยนะคะ แต่เป็นตัวเลขที่ Master Number หรือเลขจิตวิญญาณที่มาพร้อมพลังของผู้หยั่งรู้ มีสัญชาตญาณแรง และเข้าใจโลกเกินวัย คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด มีจิตใจอ่อนโยน แต่พลังในใจแข็งแรงมากๆเลยค่ะ พวกเขาเป็นนักสร้างสรรค์ นักฟังที่ดี และมักเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้โดยไม่รู้ตัว เรื่องเล่านะคะ เมย์ผู้มีลางสังหรณ์แม่น ยิ่งกว่าหมอดูด้วยซ้ำ เมย์สาวน้อยที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ตั้งแต่เด็กๆ เธอรับรู้ความรู้สึกคนอื่นได้ไวมาก แค่เห็นแววตา เธอก็รู้ว่าเพื่อนกำลังเศร้า วันหนึ่ง เธอบอกเพื่อนสนิทว่า วันนี้อย่าไปที่นั่นเลยนะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย คำเตือนนั้น ช่วยชีวิตเพื่อนได้จริงๆ เมย์อาจดูเงียบๆ แต่ภายในคือนักรับรู้แห่งพลังงาน จุดเด่นของคนเกิดวันที่ สิบเอ็ด เป็นคนที่คิดลึกทางจิตวิญญาณ ชอบตั้งคำถามกับชีวิต มีเซนส์แรง ลางแม่น มีพลังดึงดูดคนแปลกหน้า เข้าใจอารมณ์คนได้อย่างน่าอัศจรรย์ ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่เวลาพูดกับตรงจุดและทรงพลัง คำเตือนของคนวันที่ สิบเอ็ด นะคะ บางคนอาจรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะความลึกของตัวเอง แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้แปลกค่ะ แต่คุณพิเศษ ข้อคิดประจำของวันคนเกิดวันที่ สิบเอ็ด อย่ากลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง อย่ากลัวที่จะแตกต่าง เพราะคนเกิดวันที่ สิบเอ็ด คือแรงบันดาลใจของโลกใบนี้นะคะ คุณอาจเป็นผู้หยั่งรู้ในโลกของคนที่ยังไม่ตื่น อย่าปล่อยให้พรสวรรค์ในตัวคุณถูกกลบ เพราะคนเกิดวันที่สิบเอ็ดไม่ได้เกิดมาแค่ใช้ชีวิต แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคน จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่สิบเอ็ด ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนเกิดวันที่สิบสองที่เต็มไปด้วยพลังสร้างสีสัน ความคิดเฉียบคมและหัวใจศิลปินเป็นยังไง รอชมในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ มาถึงคนที่เกิดวันที่สิบสองกันนะคะ ผู้จุดประกายแรงบันดาลใจ มีความคิดสร้างสรรค์เกินร้อย คนที่เกิดวันที่สิบสองไม่ได้มาเล่นๆเลยนะคะ คุณเกิดมาเพื่อปลุกแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว ความคิดของคุณบางทีล้ำไปไกลกว่าใคร แถมยังมีเสน่ห์ที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ พลังงานของเลขหนึ่งและเลขสอง เลขหนึ่งคือผู้นำกล้าคิดกล้าทำ เลขสองจินตนาการอารมณ์และความเข้าใจคน รวมกันเป็นคนที่คิดไว แต่ไม่ใช่แค่คิดเพื่อตัวเองค่ะ คุณคือนักจุดไฟฝันตัวจริง บางคนเป็นครูนักเรียนยูทูบเบอร์ นักพูดหรืออินฟูที่มีแฟนคลับแน่น เรื่องเล่านะคะ บาสเจ้าของเพจความคิดสร้างสุข บาสเกิดวันที่สิบสอง เคยเป็นเด็กเงียบๆที่ชอบการวาดรูปอยู่มุมห้อง แต่วันนี้เขากลายเป็นคนที่พูดอะไรคนแห่มาฟัง เพราะเขาเอาความคิดสร้างสรรค์มาผสมผสานกับหัวใจที่เข้าใจคนอื่น เลยแตะใจใครต่อใครได้ง่ายแบบไม่ต้องพยายามเลยนะคะ จุดเด่นของคนเกิดวันที่สิบสอง มีพลังสร้างแรงบันดาลใจ คิดสร้างสรรค์ไม่เหมือนใคร อ่อนไหวเข้าใจอารมณ์คนเหมาะกับอาชีพที่ใช้คำพูด ภาพหรือความคิดสร้างงาน แต่ข้อควรระวัง อย่าให้ความคิดมากมายก่ายกองเป็นความลังเล เพราะบางทีคุณ คิดดีแล้ว แต่ไม่กล้าลงมือ ก็อาจพลาดโอกาสดีๆไปได้เช่นกันค่ะ ข้อคิดเลขที่สิบสองนะคะ คุณไม่ต้องแข่งกับใครนะคะ แค่ใช้ของดีที่มีอยู่ในหัวให้เต็มที่ คุณก็สร้างแรงสั่นสะเทือนได้ทั้งวงการเลยล่ะค่ะ คุณควรหยุดซ่อนไฟในตัวเอง ถึงเวลาให้โลกได้เห็นแสงของคุณได้แล้ว ไปเจอกับวันที่สิบสามในคลิปถัดไปได้เลยนะคะ มาถึงคนที่เกิดวันที่สิบสามกันค่ะ นักสู้แห่งความสำเร็จ และยอดคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ถ้าชีวิตคุณเต็มไปด้วยบททดสอบ ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องสู้อะไรมากกว่าคนอื่นเสมอ และถ้าคุณไม่เคยยอมแพ้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูพัง คุณคือนักสร้างอนาคตที่เกิดวันที่สิบสาม และใช่เลยค่ะ คุณไม่ธรรมดาเลยนะคะ พลังแฝงของเลขสิบสาม หลายคนกลัวเลขสิบสาม แต่นี่แหละค่ะ คือเลขของนักพลิกชะตาชีวิต คนเกิดวันนี้มีแรงผลักดันสูงมาก เป็นคนไม่หยุดอยู่กับที่ ต่อให้ชีวิตเจออุปสรรคแค่ไหนก็ตาม ก็พร้อมลุกขึ้นมาได้ค่ะ และสร้าง มันขึ้นมาใหม่ด้วยมือเปล่า มีความอดทนแบบเหล็กกล้า และข้างในก็อ่อนโยนกับคนที่รัก ไม่แพ้ใครเรื่องเล่านะคะ ตั้มเด็กหนุ่มจากบ้านไม้เก่า ตั้มเกิดวันที่ สิบสาม บ้านยากจน แต่เขาไม่เคยโทษโชคชะตาเลยค่ะ ตั้งแต่ป หก ทำงานเสิร์ฟ หาเงินส่งตัวเองเรียน จนเรียนจบวิศวะ ด้วยตนเองในการหาเงินเรียนให้จบ และเปิดร้านช่างเป็นของตัวเองในวัย ยี่สิบห้า เขาบอกว่าเพราะผมเกิดวันที่ สิบสาม ชีวิตเลยสอนให้ผมสร้างเองทุกอย่าง จุดเด่นของคนเกิดวันที่ สิบสาม นะคะ ขยันอดทนไม่ย่อท้อ เก่งทั้งงานหนักและงานแก้ปัญหา มีไหวพริบที่ดี เอาตัวรอดเก่ง เวลารักใครทุ่มเทสุดหัวใจเลยค่ะ และไม่ยอมปล่อยมือใครง่ายๆ แต่วันนี้มีมุมดื้อของเขาอยู่นะคะ มุมเงียบของเขาก็มีที่ไม่ค่อยให้ใครรู้ว่าเหนื่อย คนเกิดวันนี้แกร่ง แต่ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน ข้อคิดจากเลข สิบสาม คุณเกิดมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตด้วยสองมือ คุณไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ เพราะคุณคือตัวสร้างมันเองขึ้นมาค่ะ ไปต่อกันกับคลิปต่อไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับหมายเลขที่ สิบสี่ คนเกิดวันที่ สิบสี่ นะคะ นักสื่อสาร ผู้เปี่ยมเสน่ห์ และรักอิสระเหนือใคร คนเกิดวันนี้ พูดแล้วมีคนฟังยิ้ม แล้วมีคนมอง เดินเข้าไปในห้องไหน ก็เหมือนพลังงานบางอย่างเคลื่อนที่ตามมาด้วย คุณคนที่เกิดวันที่ สิบสี่ เป็นนักสื่อสารตัวพ่อตัวแม่เลยทีเดียวเลยค่ะ ผู้มีของตั้งแต่เกิด พลังของเลข สิบสี่ เลขหนึ่งคือความเป็นผู้นำ เลขสี่คือทักษะการคิดและการพูดรวมกัน ผู้นำที่พูดแล้ว ขึ้นชื่อมีเสน่ห์ มีความฉลาด ในการเข้าสังคม รู้จักจับจังหวะในการพูดและฟัง บางคนเก่งแบบไม่ต้องเรียน บางคนเขียนเก่งจนสร้างงานเขียนหรือคอนเทนต์ดังได้ เรื่องเล่านะคะ ฝนนักพูด ฝนเกิดวันที่ สิบสี่ เคยเป็นเด็กขี้อายไม่กล้าพูด แต่พอเริ่มจับกล้องเล่าชีวิตตัวเองแค่ไม่กี่นาที กลับมีคนตามหลักหมื่นในเวลาไม่นาน เพราะทุกคำพูดของเธอจริงใจและจับใจ ฝนบอกว่าเกิดวันที่ สิบสี่ หรอ ก็แปลว่าพูดแล้วโลกต้องฟัง จุดเด่นของคนเกิดวันที่ สิบสี่ มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ เข้ากับคนได้ง่าย พูดคุยสนุก มีหัวคิดสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้ตลอดเวลา เก่งด้านการสื่อสาร เจรจา การขาย การพูดต่อหน้า รักอิสระสุดใจ ไม่ชอบถูกควบคุม จุดที่ต้องระวังนะคะ เป็นคนใจร้อน เปลี่ยนใจและเบื่อง่าย ต้องหาสิ่งที่ใจรักจริงๆ ไม่อย่างนั้นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่หยุด ข้อคิดจากเลขสิบสี่นะคะ คำพูดของคุณมีพลัง ถ้าใช้ให้ถูกทาง คุณจะสามารถเปลี่ยนทั้งโลก และเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ พูดเก่งไม่ผิดค่ะ แต่ใช้ให้เก่งค่ะ และควรใช้ให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะคะ จบแล้วนะคะ ไปต่อกันกับคลิปต่อไปค่ะ คือวันที่สิบห้า สุดท้ายของคลิปนี้นะคะ มาถึงตัวเลขสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ คนเกิดวันที่สิบห้า ผู้มีเสน่ห์นุ่มลึก นักเชื่อมโยงผู้คนด้วยหัวใจ ถ้าพูดถึงเสน่ห์แบบเงียบๆ แต่ตาตึงใจคนเกิดวันที่สิบห้าเนี่ยแหละค่ะ คุณมีพลังบางอย่างที่ทำให้ใครๆ ก็รู้สึกอยากรู้ใกล้ๆ โดยไม่รู้ตัว พูดเพราะคิดละเอียด และเข้าใจความรู้สึกคนเก่งที่สุดเลยค่ะ เลขหนึ่งความมั่นใจภายใน มีเป้าหมาย มีวิสัยทัศน์ เลขห้าการเรียนรู้ การสื่อสาร ความสามารถรอบด้าน รวมกันกลายเป็นคนที่เข้าใจความหลากหลายของคน มีทั้งใจและสมองในสมดุลที่ลงตัว คุณมีความคิดเป็นระบบ พร้อมกับมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเกินต้านเลยค่ะ เรื่องเล่านะคะ แอนนา ผู้จัดการร้านที่ใครรัก แอนนาเกิดวันที่สิบห้า เธอไม่ใช่คนเสียงดัง แต่ทุกคนในร้านจะถามหาเธอเสมอ เพราะเธอจำชื่อลูกค้าได้หมด ทักทายด้วยรอยยิ้ม และมีคำพูดที่ปลอบใจได้ดีมาก เหลือเกินเลยนะคะ อยู่กับเธอแล้วรู้สึกปลอดภัย เหมือนได้พักใจจริงๆ นี่แหละค่ะ พลังงานของคนเกิดวันที่สิบห้า จุดเด่นของคนที่เกิดวันที่สิบห้า มีเสน่ห์จากภายใน น่าคบหา รู้จักวางตัวและวางแผน เข้าใจคนและสื่อสารได้ลึกซึ้ง มีความคิดสร้างสรรค์และรับผิดชอบไปพร้อมกัน เหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานจัดการ หรือดูแลจิตใจผู้อื่น ข้อควรระวังของคนเกิดวันนี้นะคะ อย่าปล่อยให้ความคิดมาก และการเกรงใจกลายเป็นการละเลยตัวเอง จำไว้ว่าคุณก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ข้อคิดจากเลขสิบห้า คุณคือสะพานเชื่อมคนกับโลกและหัวใจ อย่ากลัวที่จะใช้พลังงานนั้น เพราะแค่คุณอยู่คนรอบข้างก็ดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือพลังของคุณ โลกต้องการมากกว่าที่คุณคิดนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป ห้า วันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เป็นไงบ้างคะ ตรงกับเรื่องของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆกับช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ สำหรับใครที่สนใจดูไพ่ รอ คลิปหน้าแน่นอนค่ะ เราจะมาเปิดเผยเรื่องของการงานการเงินกันนะคะ ถ้ายังไงพบกัน อี พี หน้า แล้วคุณจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ